Kick.
สวยเดิมตัวพิเศษโรงงาน สวัสดีค่ะ พบกับน้ำ TN Auto Car นะคะสำหรับคลิปนี้น้ำมีกระบะ 4 ประตูยกสูงมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Toyota Hilux Vigo นะคะ เครื่อง 2.5e TRD Sportivo นะคะ เป็นปี 2013 และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเขากันเลยดีกว่าว่า TRD คันนี้น่าสนใจขนาดไหนนะคะ ก่อนอื่นในส่วนของตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวเลย แล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันด้วยเป็นชุดแต่งแท้จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้เป็นสีขาวลงเล่มเลยนะคะ ไม่ได้กับสีใดๆทั้งสิ้นเลย รายละเอียดสวยกิ๊บเลยนะคะสำหรับ Vigo คันนี้มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ เป็นลายสปอร์ตแท้ของ TRD เลยนะคะ จับคู่กับตัวยางโยโกฮาม่านะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นะคะ ด้านข้างมีสติกเกอร์คำว่า TRD Sportivo นะคะ แล้วก็โลโก้ต่างๆของแท้ติดกับตัวรถเลย มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกข้าง ปรับไฟฟ้าได้ในตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ว่าจะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ สำหรับในส่วนของตัวภายในของ TRD คันนี้นะคะ จะเป็นสีทูโทน สีดำตัดกับตัวสีเบจนะคะ แผงประตูด้านข้างก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะสำหรับตัวนี้สะดวกสบายมากๆ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ทุกคลิปเลยน้ำก็จะสอดแทรกให้ดูความเดิมของตัวรถกันไปด้วยนะคะ ว่ารถคันนี้รับประกันว่าไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะคะ รถเดิมๆเม็ดอาร์คตอกจากโรงงานมีหมดนะคะ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้เลย สำหรับในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มนะคะ นี่ ตัดด้วยด้ายสีส้มเป็น ชุดแต่งของเขาเลยของ TRD เลยเลขไมล์อยู่ที่ 129,000 นะคะสำหรับคันนี้รายละเอียดภายในยังสวยกิ๊บอยู่เลยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยลายเส้นสีส้มด้วยมาพร้อมจอเดิมโรงงานเลยของ Toyota นะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ สะดวกสบายเลยสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ วิ่งยาวๆนี่คือแบบหายห่วงนะคะ ไม่เมื่อยเลย ภายในยังสวยกิ๊บนะคะ พื้นปูพรมกระดุมให้แล้วเรียบร้อยทั้งคันแลดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สวยงามด้วย ตัวเบาะนะคะของเขาจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีส้ม นี่เลยเป็นเอกลักษณ์ของ TRD เขาเลย สภาพตัวเบาะเดิมโรงงานสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ปักด้วย TRD แบบนี้เลย เป็นเบาะผ้าแบบกึ่งกำมะหยี่นะคะสำหรับของเขา รายละเอียดเบาะภายในยังสภาพสวยเป๊ะอยู่เลย แล้วก็เพดานก็สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีคราบสกปรกหรือคราบน้ำ แล้วก็ความเดิมของตัวรถซูมให้ดูกันใกล้ๆนะคะ น็อตไม่ขยับปั๊มโตโยต้ามีครบเลยนะคะ นี่หน้าหลังเดิมๆสติกเกอร์มีหมดนะคะ แต่จะเดิมขนาดไหนนะคะ ยังไงฝากติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าน้ำก็จะพาไปดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลย พี่ๆจะได้มั่นใจได้ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ อันนี้สำหรับห้องโดยสารด้านหลังอย่างที่บอกว่าปูพรมกระดุมให้แล้วทั้งคัน และดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะผ้ากึ่งกำมะหยี่นะคะ สภาพเบาะคือยังใหม่กิ๊บใช้งานได้แบบยาวๆเลย ตัดด้วยด้ายสีส้ม เป็นเอกลักษณ์ของตัว TRD เขาเลยนะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นชุดแต่งของ TRD แล้วก็น็อตให้ดูกันแบบทุกจุดทุกซอกทุกมุม ถ้ารถไม่สวยจริงไม่กล้ารีวิวให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมแบบนี้แน่นอนนะคะ การันตีเลยว่ารถสวยจริงคันนี้มาชมไม่ผิดหวังนะคะ ราคาอยู่ที่ 528,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ สภาพสวยเลยด้านข้างมีสติกเกอร์คำว่า TRD ด้านหลังมีกันชนท้ายนะคะ ของแท้ติดมากับตัวรถเลย สเปคเดิมโรงงานนะคะ เป็นชุดแต่งของ TRD Sportivo แท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็เป็นตัว E นะคะ เดี๋ยวให้ดูความเดิมของตัวท้ายกระบะให้ดูเลยว่าเม็ดอาร์คแล้วก็หัวน็อตเหลี่ยมน็อตคือทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ ตัว R ปั๊ม R ทุกอย่างอยู่ครบ แล้วก็แม็กไลเนอร์ก็ไม่ผ่านการบรรทุกหนักแต่อย่างใดนะคะ อีกด้านหนึ่งให้ดูเลยเม็ดอาร์คหัวน็อตเหลี่ยมน็อตคือสภาพเดิมโรงงานจริงๆ นี่เลย ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเดิมโรงงานเม็ดอาร์คชัดเจนน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยไข เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันบ้างนะคะสำหรับด้านล่างก็มียางอะไหล่ให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ ช่วงล่างดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดง แชสซีสวยเลย นี่เลยนะคะ รถสีเต็มสีสวยกิ๊บนะคะ เงาวับเลย ซุ้มล้อนะคะ มีซุ้มล้อเหมือนกันทั้งสองด้านเลย แล้วก็ในส่วนของตัวชายนะคะ ชายคานด้านล่างนะคะ ดูเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยเสมอกันนะคะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวความเดิมอีกด้านหนึ่งบ้างนะคะ นี่ให้ดูเลยว่าน็อตเดิมปั๊มโรงงานโตโยต้าทุกอย่างอยู่ครบหมด น็อตไม่มีขยับสักจุดหนึ่งเลยนะคะ รถสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้าง สำหรับในส่วนของตัวห้องเครื่องก็เป็นเครื่อง D4D นะคะ เดี๋ยวมาดูทีละจุดกันเลยความเดิมตัวรถ นี่เลยน็อตไม่ขยับนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยว่าน็อตไม่มีขยับหน้าเดิมๆ คานด้านล่างตรงเป๊ะไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยการชนนะคะ หน้าเดิม แล้วก็คานเดิมนะคะ รอยพวกนี้ก็จะให้ดูกันทุกคลิปเลยนะคะ ว่าเป็นตัวการันตีว่าไม่มีทำสีหรือว่าไร้คานมานะคะ แล้วก็ปั๊มโรงงาน 5 หลักเม็ดอาร์คชัดเจนทุกจุด นี่เลยหม้อน้ำนะหม้อน้ำเดิมทุกจุดแล้วก็โค้ด L เด่นชัดนะคะ นี่เลยเม็ดอาร์ค แล้วก็แผ่นเพจเดิมโรงงานปี 2013 มก.ทุกอย่างอยู่ครบเลย ซุ้มล้อต่างๆ ซีลทางมะพร้าวมีหมดนะคะนี่ซูมกันให้ดูใกล้ๆนี่เลยนะคะ ชัดเจนนะคะ ให้ดูกันแบบใกล้ๆ ซูมกันให้ดูชัดๆเลยนะคะ จะได้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุม เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถนะคะ อันนี้ฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีการถอด ไม่เคยมีการไขนะคะ สติกเกอร์โรงงานเม็ดอาร์คความคมเหลี่ยมช่องมีหมด นี่เลยนะคะ น้ำก็จะถ่ายแบบชัดเจนกันแบบทุกจุดเลย ให้พี่ๆได้แบบประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ ดูกันแบบทุกซอกทุกมุม นี่เลยนะคะ โค้ด R ปั๊ม R ปั๊ม R ปั๊ม L ทุกอย่างมีหมดนะคะ รถสวย เม็ดอาร์คมีครบทุกเม็ดเลย รายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ ก็สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน หม้อน้ำเดิม น้ำยาหม้อน้ำชมพูแบบใสๆเลย น็อตฝาเครื่องทุกอย่างไม่เคยมีการถอดนะคะ มาร์คสีมีครบเลย อันนี้คือน้ำพยายามถ่ายให้แบบพี่ๆได้เห็นกันแบบทุกซอกทุกมุมกันแบบชัดๆเลยนะคะ นี่น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เครื่องไม่เคยมีการเปิด ไม่เคยมีการถอด เครื่องเดิมๆนะคะ แล้วก็ไอไม่พ่นนะคะ ความร้อนไม่ขึ้นขับใช้งานได้ปกติเลย สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อน้ำมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้ำลงให้ได้ชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ